สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมยกระดับเทศกาลประเพณีลอยกระทงจังหวัดมหาสารคามณแก่งเลิงจานต่อเนื่องเป็นปีที่สามโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนการขับเคลื่อนงานจากท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งได้บูรณาการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมกับหน่วยงานราชการองค์กรภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชมรมจิตอาสาสมาคมในจังหวัดมหาสารคามและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเน้นรูปแบบเรียบง่ายบรรยากาศงานวัดในอดีตสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีใหม่สืบสานความเป็นไทยใส่ผ้าถ่อสมมาน้ำคืนเพลงสิงห์ประทีปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณแก่งเลิงจาน ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประกอบด้วยการประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่กิจกรรมชมเรือไฟแสงสีเสียงวิถีใหม่แก่งเลิงจานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านชมนิทรรศการว่าวไทยสี่ภาคชมการแสดงแคนวงหนังประโมไทยกิจกรรมลอยกระทงการแสดงฟ้อนลำเปิดงานการแสดงกองยาววงชมพูพานการแสดงเดินแบบผ้าไทยและผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามการแสดง cover dance ทูบีดับเบิลวันทีมจังหวัดมหาสารคามประธานเปิดงานได้รับเกียรติจากนายเกียรติศักดิ์ตงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนางพรศรีตงสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามทั้งนี้มีนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนายประเด็นผลเหลานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจานหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนพ่อค้าแม่ค้านิสิตนักศึกษาประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากผลจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนับหมื่นคนส่งผลให้เศรษฐกิจชุมชนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนมีรายได้มีเงินหมุนเวียนกว่า สามล้านแปดพันสามร้อยแปดสิบ บาทเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารผลิตภัณฑ์และบริการทางวัฒนธรรมมากกว่า สองร้อย ร้านค้าสร้างคุณค่าและสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างความสุขสร้างความภาคภูมิใจซื้อไปจังหวัดมหาสารคามขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงณแก่งเลิงจานมหาสารคามประสบผลสำเร็จได้อย่างดียิ่ง
จะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ